มาป้ายยาซีรีส์ใน Netflix ค่ะ ก็คือชื่อเรื่องว่า Fool Me Once นะคะ เป็นเรื่องแนวแบบสืบสวนสอบสวนที่มีแค่ 8 ตอนทุกคน แต่เป็น 8 ตอนที่แบบคุณภาพ ไม่มียืดเยื้อ ไม่มีบูด ไม่มีอ่อมเลย คือแบบพีคทุกตอน เรื่องราวเนี่ยก็คือว่ามายาผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่องนะคะ แต่งงานกับโจ เป็นสามีภรรยากัน อยู่มาวันหนึ่งโจเนี่ยตาย ทีเนี้ยมายาก็ดันไปเห็นแบบวิดีโอว่าโจอ่ะเหมือนจะยังมีชีวิตอยู่ทุกคน คือมันงงปะว่าแบบเอ้าผัวฉันตายไม่ใช่หรอทำไมอยู่ๆผัวฉันเหมือนมีชีวิต มายาก็เลยต้องเริ่มสืบสวนว่าแบบเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น สรุปผัวฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ แล้วไม่พอผัวฉันอยู่ไหมไม่รู้ แล้วผัวฉันตายได้ยังไง มันน่าสนใจแล้วทุกตัวละครอ่ะ มันเชื่อมโยงกันหมด มันเหมือนแบบทุกคนเป็นไปได้อะทุกคนเข้าใจปะ คือดูแล้วมันพีคมากจนรู้สึกว่าตอนนี้อยากกลับไปดูรอบสองเพื่อไปเก็บรายละเอียดของตัวละครว่า เออ ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าโหดูดิ ดูดิ ดูดิ มันมีเหรอซีรีส์แบบเนี้ย